คิระยามาโตะ gandam ไปแล้วครับ นายนั่นแหละทำไมถึงอยู่กับซาฟ ทำไมถึงมาทำสงครามล่ะ นายก็เคยพูดไม่ใช่เหรอว่านายเกลียดสงครามน่ะ แล้วทำไมนายถึงได้ทำลายเฮลิโอโปลิสล่ะ พอที่จะใส่ คิระ ดูยังไงก็เหมือนกับนายไล่ตามตื้อเฟลงทั้งที่เธอไม่ชอบเลย อยากตายเลยครับ ตายในที่แบบนี้ มันไม่มีความหมายไม่ใช่เหรอครับ แค่ความรู้สึกเน่ะมันใช้ปกป้องอะไรได้อย่างนั้นเหรอ
หยุดเถอะเก็บดาบซะคิระ พวกเราไม่ใช่ศัตรูกันนะ จริงไหม เพราะว่าพวกเดชรองี่เง่าพวกนั้น สร้างของแบบนี้ขึ้นมายังไงเล่า นั่นสินะ ฉันดีใจนะที่ได้พบกับคางาริเนี่ย ฉันจะปกป้องเธอเอง
ตายจริง ขอโทษที่ออกมาเองแบบนี้ แต่ฉันถามห้องดูแล้วนะคะ ว่าออกไปได้ใช่ไหม ถามตั้งสามครั้งเนี่ยค่ะ ซาฟน่ะเป็นชื่อกองทัพนะคะ ชื่อเต็มก็คือ Zodiac Alliance of Freedom นะคะ น่าเบื่อจังเลยค่ะ อยู่คนเดียวแบบนี้ ฉันอยากจะไปร่วมวงสนทนากับทุกคนเท่านั้นเองนะคะ กลับมาให้ได้นะคะ
เอ๊ะ
กลับมาหาฉัน
เฮ้ยไม่เอาหรอกนะทำไมเด็กของพวกซาฟถึงมาเดินเพ่นพ่านแบบนี้ล่ะ
ค่ะ
ยังไงก็เหมือนกันนั่นเลยนะเป็นพวก coordinator นี่นะเธอ อย่าล้อเล่นนะ ทำไมฉันจะต้องไปจับมือกับเธอด้วย เธอน่ะเป็น coordinator แท้ๆอย่าไปทำเป็นตีสนิทจะยังไงก็ช่างฉันเถอะนะ ไม่เกี่ยวกับไซเลยนี่นา คิระ
ว่าไงนะ แค่นี้น่ะเหรอ เมืองถูกเผาราบแล้วยังบอกว่าแค่นี้ได้งั้นเหรอ คนที่ทำแบบนี้ได้น่ะเรียกว่าปราณีงั้นเหรอ อะไรกันเล่า ฉันเคยหัดขับ mobile suit มาแล้วนะ ฝีมือฉันน่ะสูงกว่าแอสเทรนะจะบอกให้ สิ่งที่ทำได้ สิ่งที่หวังไว้ สิ่งที่ควรทำ ทุกคนก็เหมือนกันนี่นา แล้วก็ตัวฉันด้วย แทนที่จะห่วงฉันนะห่วงตัวเองก่อนดีกว่านะ
ฮะ
ฉันไม่ให้นายตายแน่ ไม่ยอมหรอก
นี่ก็มีเรื่องเจ้าหญิงผมสีชมพูแทน ความซวยเนี่ยมาได้เป็นชุดๆเลยนะ คุณกัปตัน
นี่แหละคือความปรารถนาของแกอย่างนั้นเหรอผมระบ้านะ <laughs> โทษทีนะ <laughs> ฉันนี่แหละ ทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ละ
ฉันขอบใจที่ช่วยฉันเอาไว้นะ แต่ว่า เนี่ยเป็นความลับสุดยอดของทางการทหารนะ พวกพลเรือนจะมารับรู้เรื่องอย่างนี้ไม่ได้เด็ดขาด เขาไม่ได้หันปืนมาทางเรานี่นะ ยังไงก็ลองคุยดูก่อนเถอะนะ ถ้าไปได้สวยแล้วก็คงช่วยเราได้มาก ที่เหลือฝากด้วยนะ
มู มู
ปิด airlock ทุกตัว ลูกเรือทุกคนเตรียมพร้อมรับแรงกระแทกที่จะเกิดขึ้นระหว่างที่เรานำยานออก ค่อยๆเคลื่อนยานออกไปช้าๆ Archangel ออกปฏิบัติการ รับทราบ โอนการควบคุมยานมาที่นี่เลย Laser Designator online ปรับความเร็วให้เข้ากับ strike คำนวณแรงเฉื่อยของการยิงส่งไปยังคอมพิวเตอร์ของ Launcher Striker ทันทีเลย ทำอะไรของคุณเนี่ย คนอย่างแกน่ะมันสมควรจะตายที่นี่แหละ ตายพร้อมกับฉันไงล่ะ
พวกอีซากลงไปที่โลกได้อย่างปลอดภัยครับ เมื่อกี้เพิ่งติดต่อมา
งั้นเหรอ
แต่ว่ายังไม่มีกำหนดกลับขึ้นมา ก็เลยต้องพักอยู่ที่ฐานยิบรอนต้าไปก่อนนะครับ อ๋อ นั่นน่ะ ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ ตอนนั้นเขายังอาละวาดได้ขนาดนั้นเลยนี่นะ ฮะ จะทำอะไรครับ อย่านะครับ ดูสถานที่บ้างสิ อัสรัน ผมเองก็คิดว่าไม่สมกับเป็นคุณเลยนะ
ไอ้ทุเรศเอ้ยหนีเป็นอย่างเดียวแล้วไงเล่า อี ช่องไว้นี่แก จะคิดจะทำอะไรกันแน่ ถ้านายไม่ทำเรื่องบ้าๆแบบนี้แล้วก็ เราใช้หุ่นทั้งสี่ตัวรุมมันนะ แต่ก็ยังจัดการมันไม่ได้ มีเรื่องงี่เง่าแบบนี้ได้ไงกันหรอ
อะ
ยา
ให้ตายสิคิดจะให้ฉันอยู่แบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่กันเนี่ย เฮ้ยยาลำนี้มีเด็กผู้หญิงแบบนี้ด้วยเหรอ
อันนี้
ทำงานผิดพลาดกันไปหมดเลยนะเนี่ยเพราะว่านายขัดคำสั่งแท้ๆเลย
ช่วยเหลือด้วยค่ะ
ทั้งเจเนซิสทั้งปรมาณูระหว่างสู้จะให้ระวังด้านไหนกันเล่า อะ เดียก้าเอลแมนบัสเตอร์จะไปแล้วนะ ลองดูกันก็ได้ ถ้าจะนั่นใช้ได้ฉันเองก็ต้องใช้ได้เหมือนกัน ราอูเลคูเซ่โรยเดนออกได้ มันไม่ใช่ของฉันหรอก นี่เป็นความฝันของทุกคน ความต้องการทุกคนเป้าหมายของทุกคน ต้องแกร่งกว่าคนอื่น ต้องนำหน้าคนอื่น ต้องอยู่เหนือใครๆมันช้าไปแล้วโมฉันนี่แหละ คือผลลัพธ์ละ เพราะงั้นฉันถึงได้รู้ไง พวกมันจะต้องถูกความมืดที่มันเพาะขึ้นมากัดกินแล้วพวกมนุษย์จะต้องพินาศย่อยยับ